เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วนี่ พี่เวียสั่งหยังมาอีกแล้ว <laughs> พี่เวียแอบสั่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจะเบิ่งเปิดเบิ่งกันก่อนมาเปิดเบิ่งกันจ้ะ อุ้ยตายแล้วความสุขของกะทิจริงๆนะพี่เวียเนี่ย เดี๋ยวมาเปิดดูกันจ้า อุ้ยฝนตกไหมพี่น้องมึงเห็นไหม ฝนตกมือเนี่ยอากาศเน่า เอาเปิดผิดทางใช่ปะ ไฟก็ได้ ฮะ เออน่าสิเป็นกาน้ำพี่น้อง ทางไหนทางผิวเจอทางนี้ สร้างมาเห็นยังอีกกาน้ำก็มีอยู่นะเอออีหลีอากาน้ำอีหลีพี่น้อง <laughs> กาน้ำฮ้อน เออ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 เบิ่นเว้าเป็นเด้พี่น้อง ตึงตึงตึงเห็นป่ะนี่ อันนี้ก็ยังดีๆอยู่นี่กดสภาพ เบอร์ <laughs> ผัวผู้ใดเป็นคือผัวก่อยเนี่ยบ่พี่น้องผัวสาวบ้านนี่คือฉันแน่บ่ แน่บ่ที่ผู้แน่บ่ผู้แน่บ่ผู้น่ะบึนๆอยู่ แล้วก็ ไมโครเวฟเพิ่งจะสั่งมาอีกมีสองอันจ้าอันนี้อันใหม่ อันนี้อันเก่า ใช้ได้ทั้งสองตัวมึงผัวข่อย <laughs> อันนี้เพิ่งสั่งมาได้อาทิตย์กว่า อันนี้อันเก่าตั้งแต่ย้ายมาจากหลังนั้น ยังใช้งานได้ดีจ้ะพี่น้องค่ะไม่มีอะไรเลยเห็นป่ะวุ่นวุ่นที่พุ่นเปิดได้เบิ้งเลยพุ่นใส่ได้ตลอด กาน้ำก็ยังใช้ได้ตลอดนะจ๊ะ <laughs> พี่เวียแล้วเป็นบ้าช้อปปิ้งบ่เหรอพี่น้อง โอ้ยตายแล้ว นะ เป็นกากาแฟกาทีแกนั่นแหละจ้ะ เห็นปะฟกบุดบุดอยู่ ใส่ดีขนาดอันนี้ พอรู้ว่าแล้ว อืมสิบ่ซื้อโทรทัศน์ใหม่อีกบ่เนาะบัดนี้เนาะ จักหน่อยก็สิสั่งโทรทัศน์ใหม่บัดนี้เชื่อข่อยบ่ เก้าอี้ก็ทางใหม่แล้ว พูดน่ะเบิ่งแน่พี่น้องมันฟดบุกๆอยู่พุ่นน่ะ ใส่แบบ อย่างดีเลยนี่ แต่นางก็สั่งใหม่ความสุขของนางจ้ะ ให้นางทำไปเถอะนางอยากทำอะไรก็ให้นางทำไปเถอะ บั้นปลายชีวิตของนางอยากให้นางมีความสุขที่สุดในโลก <laughs> แล้วก็ความสุขของกะทิจ้ะ ก็มาอย่างนี้เห็นไหม โอ้ยโอเคได้พี่น้องไปหากินข้าวกินน้ำก่อนจ้าคอย ภูมิใจหลายผัวคอยเป็นตาฮักหลายโอ้ยผัวสะบัดนี่คือฉันแน่บอ <laughs> แน่บอผู้แน่บอผู้แน่บอ ไปกินข้าวกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันแล้วค่ะครับเจนนี่โจโจ้แซ่บมาเด้อมาเด้อมากินปิ้งย่างจ้ะ วันนี้กินปิ้งย่าง ก่อน มาเขียนใจจังหน่อยก่อน มาได้จ้า ก็มีแนวขีบอยู่เด้อมึง <laughs> กินแนวบัฒนัดแต่ว่ามักกินอยู่พี่น้องแต่ว่ากินบัฒนัดกินบะเก่งพวกกันอาหาร ปิ้งปิ้งย่างๆเกาหลีแต่ว่ามักแต่มักอยู่ ครั้งที่สองค่ะใส่หม้อไหม้ครั้งที่สอง ฉลองหม้อ น้ำจิ้ม ถ้าผู้น้อยขอคอราวะท่านผู้ชมหนึ่งครึ่งจอกนะคะ อ่าเดี๋ยวเบาไฟก่อนพี่น้องมันแห้งหมด ฟดบุกบุกเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้อันนี้สุกก่อน แต่อันนี้จะสุกเร็วอยู่อันเนี้ย หมูอันโล่เนี่ยจ้ะหมูโล่สุกเร็วอยู่จ้ะ หมูสไลด์โล่ อันนี้เต้าหู้ปลา ลูกชิ้นปลาหรือเต้าหู้ปลานี่แหละพี่น้องเอาบวงก่อนไปใส่พี่น้อง มัน เครื่องแรงจริงๆขนาดเบาไฟแล้วด้วยนี่ มาเด้อมาเด้อ กินปิ้งย่างมันต้องกินใจเย็นๆพี่น้องนั่งกินใจเย็นๆจิบเหล้าจิบเบียร์เย็นๆไปน้ำมันก็แซ่บ อืม นี่ได้แล้ว นี่ก็สุกแล้วเอาออกมาไว้ก่อนมันเย็นก่อน สุกแล้ว อืม <coughs> เออพี่เวียตื่นนะพี่เวียยังไม่ได้นอนเวรเลยนะเนี่ย ฮอตพอต <laughs> พ่อใหญ่ไปเอากล้องมาถ่ายรูปก่อน <laughs> พ่อใหญ่เห็นกิน ฮอตพอตพ่อใหญ่แบบเดี๋ยวจะไปเอากล้องมาถ่ายรูปก่อนไปแล้วพี่เวีย เจ้าพ่อช้อปปิ้งออนไลน์ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้หยังสิมื้อนี้เขาจะมาส่งหยังอีกพี่น้องเอ้ย นั่งรักสั่งอีกแล้วไม่รู้สั่งหยัง พอนั่งบอกไว้แล้วว่ามื้อนี้เขาจะมาส่งของเด้อเพราะว่าเราเราบ่ได้ยินนะเวลาเขากดออด เวลาคนส่งของอ่ะมากดออดเพราะใหญ่แกไม่ได้ยินไงแกต้องอาศัยเจนนี่ จะแอบสั่งขนาดไหนเจนนี่ก็รู้เพราะเจนนี่เป็นคนรับของ <laughs> นี่ นี่หาโดนแค่กล้องเพราะไง อืม <laughs> เรากินสามชั้นก่อนค่ะ เอาพี่เวียมาแม่ กินหมดนี่จากเลยเดี๋ยวมาถ่ายรูปเจ้าถ่ายถ่ายรูปนี่ อันนี้เห็ดนางรมยักษ์ค่ะเห็ดนางรมหลวง King Oyster Mushroom จ้ะ อร่อย แซ่บ อืม บ่เห็นดอกกล้อง เบิดแล้วล่ะเพราะพี่เวียเอ้ยเจ้าบ่เห็นดอกกล้อง <coughs> ข้อยก็งง หลายอย่างหลายก็งงเลยพี่น้อง บัวไรเธอสิกินนี่บ่เอาน้ำซุปเติมอีกกัน น้ำซุปหัวกุ้งจ้ะ ทำจากหัวกุ้งมันกุ้ง เอ้าไม่ได้กินสามสันเพื่อนที่พี่น้อง กินก่อนแนวมากถึงสามสัน อืม มองแสบมันเลยจ้ะสามสั้น นี่แนวมักคนมันจะอ้วนไปหนาจ้ะ อืม พี่เวียหากล่องบ่พอ เพื่อโหลด กล่องนั่งมีตั้งสองสามตัว บ่ทายจักเทื่อ ซื้อมาไว้ซื่อบ่เข้าใจ ถ่ายก็บ่ฮู้ว่าสิไปผู้บ่ได้เบิ่ง Facebook เล่นบ่เป็น ถ่ายแล้วก็ลงมาพักหน้าหน้าจอคอมพิวเตอร์เพิ่นซื่อๆเป็นอ่าวอลเปเปอร์ซื่อๆจ้ะ อืม อืม โอ้ยแป๊บเดียวนึงสิบแปดนาทีแล้วจะยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง ยี่สิบอ่าอีกสองนาทีจะไปแล้วเด้อจ้ะ มันโดนโพดจะนั่งกินใจเย็นๆ คลิปมันยาวหลายมันก็ บ่อยากเบิ่งเนาะพี่น้อง อืม เบิ่งพี่เวียก่อน บ่ <laughs> ได้ถ่ายหรอกหากล้องบ่พอพี่น้อง บ่แม่นนั่งลักลงถิ่มหมดแล้วบ่เขาไง กล้องนั่ง อัน iPad อันยังเพิ่นเพิ่นเรียกยัง iPod บ่อันตัวน้อยๆซ้ำเนี่ย ที่ว่าโหลดเพลงอ่ะเป็นหูฟังน่ะ ซื้อตั้งร้อยร้อยกว่าปอนด์ หางค่าเขามาโหลดเพลงลงอีกสี่สิบปอนด์ร้อยสี่สิบไม่ใช้สักครั้งเลย ถิ่มอยู่ในห้องแรงๆใส่บ่เป็น เป็นบ่เป็นแต่ว่าอยากได้ แม่นเล่นเป็นกับฟังบ่ได้หูตึง ให้ฟังหูฟังน้อยๆธรรมดากับบ่ฟังบ่รู้เรื่องตอนนี้ไง <laughs> ช่วงนินทาพ่อใหญ่จ้ะ โอ้ขอจะเสียดายเงินแต่ว่าความสุขของเราว่าล่ะความสุขของกะทิพี่น้อง <laughs> ผ่านไปชีวิตเราจะเฮ็ดหยังเฮ็ดโลด อยากไม่รู้หรอกเล่นไม่เป็นหรอกอยากได้เห็นเห็นเขาโฆษณานะไอไอแพดมือไอยังอันนี้หน่อยซ้ำนี่แหละซ้ำเนี่ยซ้ำนี่ เวลาพวกนักวิ่งเขาไปวิ่งหรือออกกำลังกายเขาจะไปฟังกัน ร้อยปอนด์จ้ะ ค่าโหลดจ้างเขาโหลดเพลงให้อีกทำไม่เป็นโหลดเพลงอีกสี่สิบปอนด์เป็นร้อยสี่สิบ ไม่ฟังเลย ฟังไปถึงชั่วโมงหนึ่งขีดแรงๆเนี่ยนะ <laughs> ทำตัวเหมือนเป็นผู้นำของพวกคอมพิวเตอร์นะพี่เวีย เขาเอิ้นยังก่อนพวกกัน อย่างน้อยภาษาอังกฤษเขาเอิ้น เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะ อี ที บอกหรือยัง อี พี เหรอใช่ไหมผู้นำ อี พี หรือยัง <laughs> แต่คอมพิวเปิดกับผ่าเปิดกับปิดเป็นซื่อๆ เฟซบุ๊กเล่นมาเป็นน้ำเขาดอก อ้าบ่เห็นอีหลี ไม่มาตัวโตนะ ช่วงนี้พี่ว่าพี่เวียนเพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นบ่อยากออกกล้องพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดนั่งนั่งแวบๆแวบๆอยู่แถวนี้สิถ่ายเบิ่งดอก เพิ่นอายคนเพิ่นอายว่าเพิ่นเฒ่า อืมไปแล้วเจ้ายี่สิบสองนาทีแล้ว ยินดาผัวเปิ้น <laughs> ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe กับพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีเด้อพี่น้องขอบคุณเด้อค่ะ ขออนุญาตกินใจเย็นๆจ้า บาย